สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู อันนี้ก็คือน้องๆจากโรงเรียนสุรวิทยาคารนะคะ เป็นชมรมดนตรีพื้นบ้านหรือกันตรึมนะคะ ก็จากที่สอบถามอาจารย์นะเขาบอกว่า เอ่อไม่แน่ใจว่าชมรมนี้จะอยู่ได้ต่อไปไหมเพราะว่า เนื่องจากอาจารย์จะใกล้จะเกษียณแล้ว ก็อยากที่จะให้มีการอนุรักษ์และสืบสานดนตรีพื้นบ้านของสุรินทร์ต่อไปเนาะ ช่องโบไหมไทยอยากเป็นส่วนหนึ่งให้คนรุ่นหลังเนี่ยตระหนักนะคะถึงดนตรีพื้นบ้านของสุรินทร์เนาะอันนี้ก็จะเป็นการแสดงที่น้องๆมาแสดงในงานช้างนะคะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์น้องนะว่าการเป่าเนี่ยมันใช้ทักษะอะไรบ้างเนาะแต่หายากนะหายากนะทุกท่านอย่าลืมนะต้องช่วยกันแชร์วิดีโอเนาะก็จะได้ช่วยเป็นส่วนหนึ่งคนละเล็กคนละน้อยให้คนรู้จักนะคะ
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองสองสอง
มีต่างชาติสนใจด้วยนะคะ ก็นี่เห็นไหมคะทุกท่านต่างชาติยังสนใจเลยนะ แล้วคนสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะคะ ที่เป็นชาติพันธุ์เขมรนะคะทำไมเราจะไม่ช่วยกันอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านของเราที่กำลังจะ หายสาบสูญไปนะคะ ให้คนรุ่นหลังได้ตระหนักเนาะก็เหมือนโบนะคะก็ คือฟังมาแต่เด็กอะ่ะพอเราฟังแล้วมันก็ เมื่อเราโตขึ้นมันจะรู้สึกว่ามันมันมันกินใจนะคะ มันกินใจเนี่ยขนาดฟังตอนนี้แบบว่า ขนคิงลุกเลยนะคะ เหมือนว่าเราได้กลับมาบ้านของเราคืนเนาะก็วิดีโอนี้เพื่อจะทำเพื่อให้คนที่ ได้ฟังได้ระลึกถึงบ้านของเราเนาะสุรินทร์เนาะอยาก ให้ทุกท่านนะคะ ช่วยสืบสานแล้วก็รักบ้านของเรา This is we call กันตรึม It's a Khmer music.
หนึ่งสอง สี่ สี่
It's a Khmer music. This is high school. They like a club that
สี่
conservative the root music of Khmer in Surin province. Khmer music will find only three province in Thailand. First, Surin, two, Buriram, and Sisaket. Okay, I will go interview. <laughs> I will go interview. สวัสดีค่ะ อันนี้คือน้องเล่นเล่นในเครื่องดนตรีชื่ออะไรคะ
ปีครับปีครับ
ปีใช้เวลาในการฝึกฝนนานไหมคะ กว่าจะแบบคล่องแบบเนี้ย
นานมากเลยครับปี
นาน
ครับ
นานแล้วอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจในการที่เรามาเล่นปี่
เห็นคนแก่เป่าแต่ก่อนมันเพราะดีนะครับ
อ๋อ เห็นคนแก่เป่าเพราะดีนะคะ
ครับ เพราะว่าในบ้านก็มีวงดนตรีไทยเหมือนกันครับที่บ้าน
เอาล่ะคะ ชื่อวงดนตรีอะไรคะ
วงบัวสวรรค์ครับ
วงบัวสวรรค์นะคะ มีช่อง YouTube หรือช่องทางติดต่อไหม
ไม่มีครับแต่เป็นวงของคุณตาแต่ก่อนนะครับ ปัจจุบันคุณตาก็เสียแล้วก็สืบทอดต่อ
อ๋อ นะคะเจ้าเป็นวงของคุณตาแล้วได้รับงานไหม
ครับ รับงานอยู่
อ่าแล้วถ้าสมมติว่าคนสนใจที่จะติดต่ออ่าติดต่อได้ยังไงคะเบอร์โทร
ต้องติดต่อกับ
คุณ
โรงเรียนสุสุรวิทยาคาร
อ๋อ ต้องติดต่อผ่านโรงเรียนสุรธอ่ะเดี๋ยวจะถาม
ครับ
Hello สวัสดีค่ะ Do you interesting? This is called country music. Do you know?
Yes.
Oh,
พูดเร็ว
you พูดแล้วเหรอคะ Yeah, you can speak Thai. Oh, very good. I like กันตรึม กันตรึม is a Huh? No, that that's the teacher. This a high school, high school, high school student. They have a club to do the กันตรึม music. Yeah, I will movie. Yes. อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะ